สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่อง NAM ING สตูดิโอ เย่วันนี้นะคะ NAM ING ก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะคะ เป็น EP 3 นะคะ NAM ING จะมาเล่นเกม 4v4 นะคะ มันจะเล่นได้เป็นทีมโซเอ้ยเป็นโซโล่นะคะโหมดโซโล่แล้วก็ทีม 4 นะคะ แต่คู่นี่เล่นไม่ได้นะคะ มีจำนวนคนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเกมค่ะไปเลยค่ะ เริ่มเกมกันเลยค่ะ เริ่มเกมกันเลยค่ะ เข้า รอเข้าเกม เน็ตบ้านแหลก เน็ตบ้านแหลก เชื่อมเยอะหลายเครื่อง เพื่อนข้างบ้านก็ แต่ว่าเพื่อนหนูอะข้างบ้านอะ ใส่รหัสเน็ตให้หน่อย อยากได้รหัสเน็ต ก็เป็นคนใจดีไง มีเมตตา รู้จักแบบว่าแบ่งปัน พอใส่ให้คนอื่นปุ๊บ เน็ตตัวเองจ้า ไม่วิ่งเลยครับ จนว่าต้องเปลี่ยนรหัสเน็ตนะคิดดู จะขนาดไหน จนต้องแบบว่าเปลี่ยนรหัสเน็ตนะ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่คือแบบว่าไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่คือไม่ได้เลยนะคะ นี่โตกำลังเข้ามาแล้วนะคะ รอค่ะรอ <coughs> เป็นไข้ รอไปค่ะ <coughs> เน็ตอยู่ไหนอะเน็ตแหลกไปนิดนึง เน็ตแหลกเน็ตแหลกไปนิดนึง 4v4 นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หอดูดาว เย่ หอดูดาวนะคะ เป็นใครฟังเสียงเอาก็รู้แล้วมั้งว่าเป็นใครเนี่ย มาแล้วค่ะ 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 มาแล้วครับ เข้ามาดิครับ ทำไมเพื่อนโหดจังเลยอะวิ่งใส่วิ่งใส่ครับ เพื่อนวิ่งใส่วิ่งใส่ครับ ตอนนี้ครับ ใจเย็นๆ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เอา เอา ดวงกล้าชกตายตัวนี่ ผมว่าแล้วไง ผมว่าแล้วไง ระวัง ผมว่าแล้วไง คุณจะทำอะไร อ๋อโดนเพื่อนลัด ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อเขาเหลือ เอา คนเดียว อีกคนเดียวคนสุดท้าย อะไรอะโดนกับระเบิด <laughs> หนูว่าแล้วไง บอเป็นหยัง โอเคโอเค เอาล้ม <laughs> เอาทำไมพูดว่าโอเค เอา ตาย นี่ เอานึกว่าจะมาชูกำลังจะบอกว่านี่เพื่อนน่ารักต้องเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้ยอยากหัว มูแลนหนี <laughs> โอ้ยน้ำตาไหลแคทเกมตอนไหน ดูน้ำมูกไหล ทีม NAM ING นะคะ ก็ชนะไปหนึ่งแล้วครับ ชนะไปหนึ่งแล้วครับ เก่งใช่ไหมล่ะ <laughs> ชมตัวเองนะเนี่ย คือชมตัวเองนะ ว่าทีมหนูเก่ง ตรงไหนล่ะครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ปึ๊บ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 ปั๊บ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  เอาแล้วไปช่วยไม่ทันนะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ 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 ไปช่วยไม่ทันนะคะ กล้าทั้งเกมเหรอ อะไรอ่ะ คือตายเหรอ ไม่เป็นไร เพื่อนต้องโหดร้ายสิ คือปืนชาร์จ ปืนชาร์จ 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 เอา เล่นเป็นมะเนี่ย เอาแล้วครับ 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 <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว เอา ล้ม อ๋อ มีอีกฝั่งนึง มาเป็นอย่าง มาเป็นอย่าง โอ้ คนนี้อยากยิ่งเล่นไม่เป็นเด้อ อยากสิบอก รอดู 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 ดู ไม่ยิงอีก ไม่ยิงอีก ยิงอะไร ยิงอะไรอีก ยิงอะไรอีก แตก เพื่อนอะแตก <laughs> ว่าแล้ว ย่อยยับอ่ะ ก็แค่ 1-1 ก็บอกว่าย่อยยับ เป็นไปไม่ได้นะเพื่อน เราจะซื้อเป็นนี้ ปืนนี้ ซื้อระเบิดหนึ่งอัน ไม่ซื้อหรอกกับระเบิด เพียงเงิน ถ้าเราแพ้นะคะ ของเรามันก็จะหายหมดเลยอะ ถ้าเราแพ้ของเราก็จะหาย ตอนนี้นะอิงแคทไปกี่นาทีแล้วอะ5 นาทีแล้ว 1-1 1-1 เหมือนเดิม นี่แหละ คือแบบ เพื่อนอะพาโดดขึ้นไปบนหลังคาอย่างนี้แหละ โดดแล้วไปตอนไหนคือตายตอนนั้นอะจริงๆ ขึ้นไปตอนไหนตายตอนนั้น ดู <laughs> เป็นไข้อะเสียงแหบ ขอโทษนะ นะคะนะคะ มันอยู่ไหนอะ เบอร์หนึ่ง นั่นไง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  แตกแน่ๆเลยครับ เอาแล้ว
มาช่วยหน่อย
เอาแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เราอยู่ในบ้าน
ลงมาดิ
หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง มันมาแล้ว
อือหือจะทันปะเนี่ย
ระวังกับดักระเบิดนะด้านหน้าด้านหน้ากับดักระเบิด
ขอโทษไปไม่ทัน เอื้อ เหยียบกับระเบิด
บอกให้เราอ่ะ
ไม่เห็น อะไรอะขอโทษไปไม่ทัน ถึงยังต้องเปิดไมค์ด่าเลยเหรอ เขาเอง เพื่อนเธอไงเธอจำฉันไม่ได้เหรอ โอ้ยเนาะมูขนาดเนาะ ยิงไว้ก่อน ปั๊มยาค่ะปั๊มยา มีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่เพื่อนๆห้ามลืมเลยนะคำนี้ นั่นก็คือกดไลค์ กดแชร์ไงคะ ลืมไม่ได้เลยนะคะคำพวกนี้นะคะ นั่นก็คือคำควบกล้ำเองนะคะถ้าเพื่อนๆลืมนี่น้ำอิงโกรธเลยนะ โอ้โหเขามี3อ๋อ มาได้ไหนมาได้ไหน มาได้ไหนอะเอ้า เพื่อนระวังข้างหลัง มันกำลังจะชุบกันปะ โอเค
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวสุดท้าย
เออวันเออวันเอลมาอยู่วันเอล
ปั๊มยาปั๊มยา
วันเอล
มันต้องอยู่ที่เกิดมันแน่ๆเลยมันต้องหลุดแน่ๆเลย
ด้านหน้าด้านหน้า หลังบ้านเอลหลังบ้าน
ใช่ปะ เข้าวงเข้าวง
อีกแล้ว เข้า
นั่นไงก็ว่าแล้วไง จบจ้าจบจ้างานนี้จ้า ย่อยยับทั้งเกม บาวไม่ซื้อเกาะเลยครับตอนนี้ ซื้อระเบิดซื้อ ระเบิด ซื้อระเบิดมาปาเล่นนะ <coughs> ซื้อระเบิดมาปาเล่นตอนนี้ผ่านไป8 นาทีแล้วยังไม่มีทีมไหนชนะเลย ทีมเราต้องชนะ4ทีมเราเล่นเก่งจะตาย ก็ เข้าไปในกันหมดนะ ได้ยินเสียงหนูไหม
อยู่ในห้องน้ำด้านหน้า
ไม่ได้เปิดไมค์เขาจะได้ยินทำไม เข้าไปไหนกันหมดนะเพื่อน เอา เพื่ออะไรเกิดอะไรขึ้นเพื่อ ก็ยิงเล่นเพื่อยิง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 อะไร เจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้ว อ๋อแต่ข้างๆอีกอือหืออือหือ เวรกรรม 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 เวรกรรมครับเวรกรรมครับ เวรกรรมครับแป๊บแป๊บแป๊บมันมีอีกตัวหนึ่งไง นี่แหละไม่กล้าไปช่วยเนี่ย คือไปช่วยกันตอนไหนคือตายด้วยกันตอนนั้น เป็นประจำเลยเล่นกับเพื่อนอะ ต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลย อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋ออยู่นั่นเหรออ๋อโอเคเห็นละเห็นละ อยู่ในบ้านหรือเปล่า อยู่ในบ้านหรือเปล่า จุ๊บเก่งจังเลย อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเพื่อนกันขอโทษ ยิง เอาแล้วเอา
นี่เป็นของโปรด
ยิงยิงยิงเราอยู่ไกลเราได้เปรียบ
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
เอายิงมันแหม อ๋อเล่นไม่เป็นนะคะคนนี้เล่นไม่เป็นนะคะ เล่นไม่เป็นนะคะคนนี้
วงบีบวงบีบ
เข้าวงเข้าวง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ถอยถอยมา
เอออย่างนี้นะคะ อือหือ
ถอย เออ
เล่นไม่เป็นนะเนี่ยชนะค่ะ2 เท่า พ่วนมีการยิงเล่นด้วยนะแบบว่าชนะ อ๋อเราตายก็ว่าอยู่ทำไมปืนหาย เออเราชนะแบบว่าเพื่อนก็แบบว่า ออกจะขี้โม้หน่อยอะนะ แบบว่าแบบ เดี๋ยวแบบว่าตอนยิงกันอะลูกกระสุนหมด <laughs> ใช่ปะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเสียงคนคุยกันด้วยแหละ นะคะไปต่อค่ะ เขาอยู่ข้างล่างกัน หรือเปล่าหรือเขาดักอ้อมเรา โอ้ทีมนั้นก็ถือว่าเก่งนะจริงๆ อยู่ไหนมันอยู่ไหนอะเพื่อน ใช่เพื่อนตาดีจังเลย เพื่อนตาดีจัง
โดน
เกาะกลุ่มกัน ทำไมฉันหามันยังไม่เจอเลย หายังไม่เจอเลย เพื่อนสังหารไป1ตัว เพื่อนสังหารไป1ตัวเอาครับเอาเรื่องครับเอาเรื่องเพื่อนเอาเรื่องมากๆโอเคเราจะวิ่งไปเลย เอ้า งง <laughs> อะไร โอ้เพื่อนเอาเรื่องมาก เพื่อนจะเอาเรื่องไปถึงไหน เพื่อนเอาเรื่องมากเฮ้ยโหดมาก เพื่อนโหดมากเพื่อนเอาเรื่องมากๆแต่ถือว่าเก่งนะเพื่อนเล่นเก่งดี <coughs> เป็นไข้เสียงแบบ <coughs> เอ้ามาแล้วเหรอ ถามว่าเล่นทนายเป็นไหม พอได้ ถ้าถามนะ มันอยู่ไหนกันหมดวะ เบอร์2หลุดเหรอ เจอแล้วเจอแล้วอยู่ในบ้าน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวย ปึ๊บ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  เพื่อนไม่เท่าเราหรอกเพื่อนเราเร็วจะตาย เร็วแต่ว่าได้ของไหมเนี่ย ได้ไอ้บอกก้อนเดียว ไม่บอกว่าเร็วไงปึ๊บปึ๊บแตกหนึ่งแตกหนึ่งเมื่อกี้แตกหนึ่งนะ คนสุดท้ายแล้วว่ะ คนสุดท้ายแล้วว่ะครับ อยู่ไหน คนสุดท้ายอยู่ไหน อ๋ออยู่ในนั้นหรือเปล่า คนสุดท้ายอยู่ไหนบนบ้านเหรอ แตก โอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็จบลงไปด้วยดีนะคะ ก็ชนะนะคะ4-2นะคะทีมNAM ING ชนะไป4นะคะทีมเขาได้2นะคะ งั้นคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้NAM ING ด้วยนะคะคลิปนี้NAM ING ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย